ในครอบครัวนี้ เป็นสวรรค์คำด้วย
ครับ1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่าย ภาพบรรยากาศนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ วัดบ่อชะนิงนะครับ ออกรับบิณฑบาต สายทานศรัทธานะครับ อุบาสกอุบาสิกาในงานบุญนะครับ เป็นบุญขึ้นบ้านใหม่ คุณพ่อวิชัย คุณแม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับ เป็นโยม ผู้มีอุปการะคุณนะครับ ต่อวัดบ้านเก่าบ่อ ต่อวัดวาพระศาสนานะครับ ก็เลยขออนุญาตมาเก็บภาพบรรยากาศเด้อนะครับ นี่นะครับ คุณแม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับ
เมื่อนี้เฮ็ดบุญ
เป็นเจ้าภาพงานนะครับ
ใหญ่ในเจ้าภาพอัน
คุณพ่อวิชัย
ใหญ่พอสมควร
อุลาลักษณ์นะครับ โยมบรรชัยคำด้วงนะครับ
แค่
คุณหมออัญชลีนะครับ
พี่น้อง ที่ เฮือนใน คฤหาสน์ในแล้วสอบถามแล้วว่า
ท่านสีส้นยังบอกให้ในเด้อทางหลังเด้อ
ผู้ใดละเฮ็ดช่วงนี้แบบนี้ก็ใช้งบบ่หลาย ที่ถูกประหยัด รองรับที่ดินเป็นเจ้าของเราสื่อใจ คือเป็นวัดโลดินแล้วสิสร้าง คือเป็นหักเบิ่งแล้วเป็นแปลนบ่ควร งบประมาณสร้างบ่แพง 1,700,000 2 ล้าน บ่หลายเดี๋ยว
1,700,000ติ ว้าติบ่แพงเนาะ
พี่น้อง ประชาสัมพันธ์เพื่อความ เข้าใจพี่น้อง
นี่นะครับญาติโยมนะครับชาวบ้านแสนสุขบ้านบ่อชะเนง
สร้างหลายไปได้นอนสร้าง 1,700,000
บ้านโพนแพงนะครับ
เพราะไปดังสนามนั้นเพิ่นบ่ร่วม
พร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับผู้มีความสนิทคุ้นเคย
บอนอยู่แล้ว
นะครับพ่อวิชัยแม่จันทา
เราร่วมที่ดินเลยเก่า ของ
อุลาลักษณ์นะครับ โยมบัญชัยคำด้วง คุณหมออัญชลีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ
สำหรับผู้ที่
นะครับ
เรียนใส่บาตรเด้อเด้อ ผมจะท่านให้จ้า ที่ว่า เป็นมา เอาเป็น กำลังจะอยู่ ที่ว่าการเป็น เอาเป็นที่บาตรเอาเป็นที่เป็น ตามประเพณี ถวายสังฆทานแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านแล้วพี่น้อง จัง รออาหารทิพย์กันแล้วกันมันจังได้เป็นบุญ จังได้บุญหลายกินอาหารทิพย์ แล้วก็เกิดมันจะเกิดปัญญามัน เราจะเกิดบุญเกิดกุศลฉะนั้นจึง ประชาสัมพันธ์สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ใส่บาตรแล้ว ผู้ใส่บาตรแล้วนี่นั่งใส่นอยกเก้าอี้มานำเด้อ <laughs> ผู้นมแน่ยกให้ผู้เฒ่านำผู้เฒ่าให้เพิ่นลงย่าง มีเก้าอี้ที่นั่งอ้าง น่าสิมันจะสิสะดวกทั้งคนแล้วนะ เพราะว่าทั้งในนี่หน้าบ้านนี่มีเก้าอี้อยู่ประมาณ30โตเชิญได้ผู้เฒ่าผู้แก่ ส่วนโตทั้งด้านหน้าที่เป็นที่นั่งของพระคุณเจ้า นั่งบนบ่แม่นพระคุณเจ้าสิมานั่งทั้งในนี่เด้ เพราะว่าสิโซ่ว่านั่ง ให้คนขี่รถไกลเห็นเขาเจ้าเยอะจะอ่อนซ้อน คำว่าเยอะจะอ่อนซ้อนเป็นบุญเด้ เป็นบุญทั้งกับผู้อ่อนซ้อนเป็นบุญทั้งได้เฮาผู้ได้เฮ็ด นะคำว่าแอะมันเกี่ยวกับคำที่เป็นบาป นะ ฉะนั้นต้องฟังคำแต่ละคำจะว่า เป็นบุญจะอ่อนซ้อนหรือ อ่อนซ้อน ความอ่อนซ้อนก็เป็นบุญ นิมนต์ทั้งในบ้านหลังใหม่นี่52 ลูก
ยังเหลือไกลๆอยู่นะครับครูบาอาจารย์นะครับ วันนี้สายยาวจริงๆนะครับอาจจะถึง150หรือ160รูปนะครับนี่กับประมาณนะครับ ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อวัดบ่อชะนิงนะครับ เด้อนะครับวันนี้ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ขอความเมตตาครูบาอาจารย์ให้บิณฑบาตแทนนะครับตัวเองมาถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับอยากจะเก็บภาพบรรยากาศไว้คงจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีครูบาอาจารย์มารวมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ ออกรับบิณฑบาตนะครับต้อง ขออนุโมทนาบุญนะครับคุณพ่อวิชัย คุณแม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับโยมบัญชัยโยมหมออัญชลีนะครับ ที่มีกุศลศรัทธานะครับ จัดงานบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับเป็นพิเศษพิเศษนิมนต์ คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อวัดบ่อชะนิงนะครับพร้อมด้วย โน้นนะครับวัดป่า คำเม็กนะครับพระอาจารย์มาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับก็เดินทาง มาฉลองศรัทธานะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับซึ่งมี ครูบาอาจารย์นะครับพระเจ้าพระสงฆ์ออกโปรดศรัทธา มารับบิณฑบาตของญาติของโยมนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ เด้อนะครับเป็นบรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับในช่วงเช้าๆก็เลยขออนุญาตมาเก็บภาพยังยาวๆอยู่นะครับ ทางท้ายๆนี่เป็นของสามเณรนะครับครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นสามเณรนะครับ ไม่รู้จะถึงสามเณรหรือเปล่านะครับไม่มีอะไรถึงหรือเปล่าเนาะนะครับ นี่นะครับนับเบิ้งระบบหลายปานใดนี่
ผมยังไม่ทันนับเลยครับ
โอ้ นี่นะครับทางท้ายนี่จะเป็นของสามเณรนะครับวัดบ่อชะเนงนะครับ มีแต่ตัวผอมๆทั้งนั้นนะครับ <laughs> สามเณรน้อยนะครับ เด้อเป็นบรรยากาศพิเศษนะครับ
เข้าข้างพี่ก็ได้ครับ
โยมเขามีกุศลศรัทธานะครับให้การ ทำนุบำรุงบวรพระพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะวัดบ้านเก่าบ่อและก็วัดบ่อชะเนงนะครับ คุณพ่อวิชัย แม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับ แล้วก็โยมบัญชัยคำด้วงหมออัญชลีนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะโยมบัญชัยนี่นะครับจะเป็น ผู้ที่ขับรถให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเวลาไปกิจนิมนต์ต่างๆนะครับมีญาติโยม ครูบาอาจารย์นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงตานะครับไป ให้ธรรมะต่างๆนะครับก็จะมี โยมบัญชัยนะครับเป็นคนขับรถ สารถีให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนู่นนะครับต้นสาย เข้าไปในบ้านแล้วนะครับเป็นบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ พิเศษจริงๆนะครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านแสนสุขนะครับนี่นะครับ <laughs> สาธุสาธุนะครับ
หนูใส่บ่เบิดหนูเหลือ5 อัน
ผู้ยังเหลืออยู่ตัวนี้ เดี๋ยวมาเก็บภาพทั้งหน้าและด้านท้ายนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศทั่วถึงกันนะครับ
นอนหลับอยู่อ่ะ ฝันว่าได้เป็นสจแม่นบ่
นี่นะครับแม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับผู้เป็นเจ้าภาพนะครับงาน เซลบ่ใช่
เอาใส่
อยู่ด้านในบ่ <laughs> ให้แม่บ้านนะครับมาใส่บาตรนะครับ เด้อโยมบัญชัยก็เป็นผู้ถ่าย ภาพนะครับ สาธุอนุโมทนานะครับ เป็นบรรยากาศพิเศษพิเศษนะครับนานๆครั้งจะมีญาติโยมนะครับผู้มี กุศลศรัทธานะครับในบวรพระพุทธศาสนานะครับนิมนต์ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับสามเณรนะครับพร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีนะครับถ้ารวมแล้วก็คงจะ200กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ ทั้ง พระเจ้าพระสงฆ์นะครับก็ประมาณ100กว่า100เกือบ160นะครับทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรและก็แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อก็ประมาณ40กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ เด้อขอเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
หกที่นั่งพ่อนี่ขนาด นั่งที่นอนอยู่
พี่
หันหน้ามายิ้มใส่กล้องให้แหน่เด้อ <laughs> คันซั้นก็เฮ็ดหน้าบูดใส่ก็ได้
สังเกตเบิ่งโลดผู้ใดยิ้มดู๋ๆหน้าก็ ตา มันไม่ดีออกมาจากใจอ่ะ
สาธุ สาธุ ย้อนแสงเด้อภาพหม้องนี้เด้อ เข้มคัก ต้นสายนี้เข้าไปในบ้านแล้วนะครับ แต่ว่าปลายสาย ยังอยู่นอกบ้านอยู่นะครับ ท้ายๆนี่จะเป็นสามเณรนะครับ
อาจารย์ครับ
สาธุ สาธุนะครับ จะสุดสายแล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับนี่นะครับญาติโยม
นั่งสักวัน นั่งไปหลายไปแต่มันบ่พอนิมนต์ไปเรื่อยๆนั่งรถ
ตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรนะครับ
หลายที
ในวัน
แต่บ่พอแล้วนี่ไปข้างหน้าบ่เป็นหยัง
บุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ คุณพ่อวิชัย
มีหม่องนั่ง
คุณแม่จันทาอุลาลักษณ์นะครับ เป็นโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ วัดวา พระศาสนาด้วยดีตลอดมานะครับ
มาแล้วก็มีห้องนั่งดอกขนาดนี้
วันนี้ถ้าติบข้าวเล็กๆนี่จะไม่พอนะครับ
เพื่อน
เพราะว่า
ย้อนไปย้อนมา
ยังนั่งเอง
ยังหวั่นใจกับน้องสามเณรนะครับ ว่าเอ๊ะจะพอหรือเปล่าเนาะนะครับ
โอ้มันคือว่าไหลอยู่
นี่นะครับญาติโยมผู้ให้การทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนานะครับ โชคดีนะครับ โยมเขาเข้าใจแล้วนะครับ ดูกระติบข้าวนี่มีแต่รุ่น <laughs> ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ
ละถ้ามันเรียนยังมาเลยนะยังเลย
แต่ถ้ากระติบเล็กๆนี่คงจะไม่พอนะครับ
ยังนี่ตกฟุตบาทนี่
แต่ว่าโยม เคยใส่บาตรประจำประจำก็เลยรู้ดีนะครับติดกระติบข้าวใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับ
จงบ่เป็นหยังดอกเฮือนหออยู่ ยาแดงหลายอยู่ดอกแถวนี้ ตกเล็กๆน้อยๆบ่ได้ไปฮอดโรงพยาบาล
สาธุอนุโมทนานะครับ แม่ครัวของวัดบ้านเก่าบ่อก็ย้ายมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ
ไปนับไป
ส้มตำ100 ล้านก็มาอยู่ที่นี่นะครับ
หกลูกเด้อหกตกละหก ไปเก้าอี้หกตัว
สาธุ สาธุ สาธุ
ตัวนั่นไปตั้งบาทตั้งที่พ่อเนาะแปดนั่งละหกแล้วเก้าอี้อยู่สองตัวเดียวเทินกันเลยสมบาทเดี๋ยวนะ
โอ้ มาถ่ายรูปเด้อ
จักชุดจังได๋เนาะ นิมนต์
เอา <laughs> ตอนบิณฑบาตอยู่พุ่นอยู่ก้อนหมู่เนาะ
เป็นบ่พ่อนิมนต์ทั้งบุญบานเอาดี
เดี๋ยวสิว่าเอาเด้อครับ ไว้นี่แล้วครับไว้นี่แล้ว
แล้วครบระบบทั้งนี้ทั้งนี้พ่อได้ทั้งเต็มแล้วพุ่นขยับออกไปรถ
นะครับเสร็จเรียบร้อยเลยเด้อบิณฑบาตนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์หลังจากบิณฑบาตแล้วก็มานั่งอยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระมหาเถระนะครับ
ขยับ
ก็เข้าไป นั่งด้านในนะครับ บริเวณนี้จะเป็นที่อยู่ของแม่ขาวแม่ชีนะครับ เด้อสาธุอนุโมทนานะครับ
เชิญพ่อจำขึ้นมาทำพิธี
นี่นะครับ
มันดีสวยงวกหน้างวกหลังร้อยได้เจ้า
โอ้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชพิชยานมุนีก็เมตตานะครับมา
คุณแม่ชีเชิญนั่งถ่าย